กลับมาอัปเดตกันต่อนะคะกับช่วง Seoul Inside ของเรานะคะ ใครที่ชื่นชอบเรื่องราวหนุ่มคนนี้นะคะ ต้องติดตามดูให้ดีเพราะว่าตอนนี้มีเรื่องเกี่ยวกับการทำร้ายร่างกายกันใช่ไหมคะลูกแก้วค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ อัปเดต Seoul Inside กันนะคะ กับข่าวแรกค่ะ ด้วยเรื่องราวของคิมฮยอนจุงนะคะ กับการถูกฟ้องข้อหาทำร้ายร่างกายแฟนสาว รายละเอียดจะเป็นยังไงไปติดตามกันค่ะ กลายเป็นข่าวใหญ่โตอยู่ในขณะนี้นะคะ เมื่อสำนักข่าวก็สิบชื่อดังของเกาหลีอย่าง Dispatch ค่ะ รายงานว่าผู้หญิงคนหนึ่งนะคะได้แจ้งความต่อสถานีตำรวจทรงพาค่ะ โดยอ้างว่าเป็นแฟนสาวของนักร้องและนักแสดงชื่อดังอย่างคิมฮยอนจุงนั่นเอง และได้ถูกเขาทำร้ายร่างกายระหว่างปลายเดือนพฤษภาคมถึงกลางเดือนกรกฎาคมค่ะ หญิงสาวคนดังกล่าวนะคะ ที่ตอนนี้ได้รับชื่อสมมุติว่า A ได้ส่งหลักฐานแสดงตนว่าเป็นแฟนของคิมฮยอนจุงค่ะ และใบรับรองแพทย์ A อ้างว่าในเดือนพฤษภาคมได้ถูกคิมฮยอนจุงทำร้ายที่อพาร์ตเมนต์ของเขานะคะ โดยชกและเตะจนเธอบาดเจ็บที่ใบหน้า แขนอกและก้นค่ะ แพทย์บอกว่าเธอต้องพักฟื้น 2 สัปดาห์ ในเดือนกรกฎาคมนะคะ ทั้งสองมีปากเสียงกันอีก และคิมฮยอนจุงก็ได้ทำร้ายเธอจนซี่โครงหัก และต้องพักฟื้นถึง6 เดือน 6 สัปดาห์ค่ะ เพื่อนของเอนะคะได้กล่าวว่าทั้งสองคบหากันตั้งแต่ปี 2012 ค่ะ แต่ทว่าตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนะคะทั้งสองมีเรื่องระหองระแหงกันหลายครั้ง ตลอด 2 เดือนที่ผ่านมาเขาทำร้ายเธอ แล้วก็ขอคืนดีหลายครั้งค่ะ แต่สภาพสถานการณ์นะคะก็แย่ลงเรื่อยๆ จนทำให้เธอตัดสินใจแจ้งตำรวจในที่สุดค่ะ ทางด้าน Key East Entertainment นะคะต้นสังกัดของคิมฮยอนจุงก็เพิ่งจะทราบเรื่องนะคะ จึงขอตรวจสอบรายละเอียดก่อน อย่างไรก็ตามค่ะ ทางสถานีตำรวจทรงพาก็ได้ยืนยันว่ามีการยื่นฟ้องต่อศิลปินชื่อดังจริงๆ แต่ต้องขอสืบสวนเพิ่มเติมก่อน ซึ่งอาจจะต้องรอแถลงการกันต่อไปนะคะ เพราะวันอาทิตย์นี้ค่ะคิมฮยอนจุงมีกำหนดเดินทางมาจัดคอนเสิร์ตคิมฮยอนจุง World Tour in Thailand ณ Thunderdome เมืองทองธานีทำให้อาจจะต้องเลื่อนการแถลงต่อเหตุการณ์ดังกล่าวออกไปก่อนค่ะ เรื่องราวจะเป็นยังไงก็สามารถติดตามอัปเดตได้กับ Seoul Inside ของเรานะคะ มาต่อกันที่ข่าวที่ 2 ค่ะ กับนางเอกสาวคนนี้เลยนะคะซองเฮเคียวค่ะ ที่ล่าสุดมีข่าวว่าเธอเนี่ยค้างการจ่ายภาษีรวมมูลค่ากว่า 2,000 ล้านวอนเลยทีเดียวค่ะ ซองเฮเคียวนะคะนักแสดงสาวคนดังแห่งแดนกิมจิ ได้ออกมายอมรับแล้วว่าข่าวลือเรื่องค้างจ่ายภาษีกับทางสรรพากรของเกาหลีนั้นเป็นความจริงค่ะ โดยเธอและต้นสังกัดได้ออกแถลงการขอโทษแล้ว และอ้างว่าเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นความผิดพลาดของนักบัญชีนะคะ ที่ทำให้เธอเนี่ยค้างจ่ายภาษีมากกว่า 2,000 ล้านวอนค่ะ โดยสื่อเกาหลีใต้รายงานว่ากรมสรรพากรได้ตรวจสอบพบว่าซองเฮเคียวนะคะได้หลบเลี่ยงการจ่ายภาษีมาตั้งแต่ปี 2009 ถึงปี 2011 ค่ะ รวมเป็นเวลา 3 ปี เป็นจำนวนเงินถึง 2,557 ล้านวอน หรือประมาณ 80 ล้านบาทค่ะ โดยซองเฮเคียวนะคะเคยยื่นขอหักภาษีจากรายจ่ายและ ส่วนลดหย่อนต่างๆมากกว่าถึง 5,000 ล้านวอนนะคะแต่สุดท้ายเธอก็ไม่สามารถหาหลักฐานมายืนยันได้จนทำให้เธอเนี่ยค้างจ่ายภาษีค่ะซึ่งเจ้าหน้าที่ได้เปิดเผยนะคะว่าหลังจากตรวจสอบพบการค้างจ่ายภาษีแล้วซองเฮเคียวก็ยินยอมจ่ายเงินตามจำนวนทันทีเมื่อปี 2012 โดยสรรพากรยังลงโทษปรับเงินนักบัญชี2รายที่มีส่วนต่อการกระทำที่เข้าข่ายเป็นการผิดกฎหมายของนักแสดงสาวด้วยค่ะ ฝ่ายตัวแทนของซองเฮเคียวนะคะก็ได้แถลงการขออภัยต่อทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องแล้วบอกว่าซองเฮเคียวจะดำเนินคดีกับตัวพนักงานบัญชีและบริษัทต้นสังกัดของพวกเขาต่อไปเพราะเธอได้ว่าจ้างให้มาทำบัญชีแต่กลับทำให้เธอต้องมาเสียภาษีย้อนหลังและทำให้เธอเสียชื่อเสียงเพราะที่ผ่านมานะคะ ไม่เคยมีข่าวเฉาเลยค่ะและข่าวนี้ก็ส่งผลต่อ
예.
หนังเรื่อง
다행히
ภาพยนตร์เรื่องใหม่ของเธอนะคะที่กำลังจะฉายเร็วๆนี้ค่ะนอกจากนี้นะคะซองเฮเคียวยังได้กล่าวว่าขอโทษที่ไม่ได้เอาใจใส่เรื่องเสียภาษีอย่างเต็มที่ให้สมกับเป็นบุคคลสาธารณะและสัญญาว่าจะไม่มีเหตุการณ์ลักษณะดังกล่าวเกิดขึ้นอีกอย่างแน่นอนค่ะ
비슷한 부 분이 있고 또 정말 그 영화 이후로는 거의 사적으로 만나기 때문에 연기 에 대한 열정을 잘 몰랐었어요.
예. 네. 아, 네.
근데 이번에 같이 작품을 하고 보니까 자기가 맡은 그런 캐릭터나
ค้างจ่ายจริงๆก็ยอมรับแล้วแล้วก็ทำทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะยังไงก็ทำตามกฎหมายดีกว่าเนอะจะได้ไม่มีปัญหาทีหลังค่ะ
อืม ใช่ ค่ะตอนนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวกลับมากับช่วงสุดท้ายของรายการเรานะคะไปดูซิว่าช่วง Round Up สรุปกันทั้งสัปดาห์มีข่าวอะไรกันบ้างค่ะ